สวัสดีครับ วันนี้ผมขี่รถ มอไซค์ขึ้นมาเขาคอม้าครับ เอาละครับกำลังจะขึ้น ไปบนเขาคอม้านะครับ นี่คือทางขึ้นนะครับผม นี่นะครับจุดชมวิวเขาคอม้า จังหวัดระนองนะครับ วิวถือว่าโอเคเลยนะครับนู้ฝั่งพม่านะครับที่เราเห็น ขึ้นมาคนเดียวครับ ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดท่องเที่ยวของจังหวัดระนองที่น่ามานะครับ แต่ต้องมารถโฟร์วินนะครับ เพราะทางขึ้นชันมาก นี่ก็จะเป็นจุดอีกจุดหนึ่งที่น่าขึ้นมาท่องเที่ยวนะครับ วันนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวฝนจะตกอีกแล้ว ผมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
แล้วพบกันใหม่นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง TaMax SlowLife ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ